รถครอบครัว 5 ที่นั่งสุดประหยัดน้ำมันแบรนด์ Toyota นะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ ได้เป็นตัวไฮบริดมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรถสีฟ้านะคะ หลังคาสีดำกันไปเลยนะคะ สเปคเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับราคาเนี่ยค่อนข้างเบานะคะ ได้เลขไมล์ค่อนข้างน้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% เท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันไม่พอนะคะ ดอกเบี้ยค่อนข้างถูกเลยนะคะ และราคายังดีอีกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวรับชมในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถครอบครัว 5 ที่นั่งสุดประหยัดน้ำมันนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็มารีวิวนะคะ แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็ตัวรถนะคะที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Toyota นะคะ CHR รุ่น 1.8 มิตรนะคะ Hybrid ได้เป็นตัวรถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 575,000 บาทนะคะ เอาแบบฟรีดาวน์เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ปลายนะคะ 10,000 ต้นๆ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่นุ่นจะพาลงรายละเอียดเดินดูรอบตัวรถนะคะ ก็รบกวนเนาะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองป่านุ่นพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะ สำหรับด้านหน้านะคะก็เป็นการตกแต่งนะคะด้วยเมทัลลิกสีดำนะคะ พร้อมกับโลโก้แบรนด์ Toyota สีฟ้านะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนั่นเอง พร้อมกับหมายเลขทะเบียน 8กไก่ยหญิงนะคะ 3058 จังหวัดกรุงเทพมหานคร สำหรับไฟหน้านะคะของเขาเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ ที่เป็นหลอด LED เนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวรวมอยู่ในชุดโคมไฟด้วย มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง 2 จุดเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อนะสำหรับล้อนี้ก็ได้เป็นล้ออลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย ได้เป็นแม็ก5รูนะคะขอบ 17 นะ ซึ่งแน่นอนว่าของแท้จากโรงงานนะคะ แข็งแรงทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ก็ซุ้มล้อเนี่ยโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิบทุกตัวก็ยังอยู่ครบเลยเนาะนี่แล้วก็สำหรับตัวซุ้มล้อเนี่ยเป็นการตกแต่งด้วยสีดำนะคะ คิ้วซุ้มล้อเนาะค่อนข้างตัดกับสีของตัวรถเลยนะคะอ่ะมีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดที่ด้านข้างจะเป็นตัวไฮบริดกระจกบานด้านหน้าก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ ตัวรถคันนี้เนาะมีการติดตั้งฟิล์มนะคะติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะ สำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูนะคะ และปรับเนี่ยเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ได้ฝาครอบสีดำเลยนะ สีเดียวกับหลังคานะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเนาะ สำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะตัวกระจกบานด้านข้างเห็นไหมคะว่ามีสัญลักษณ์ Toyota นะเพื่อบ่งบอกว่าไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมีสัญญาณกันขโมยติดตั้งจากโรงงานด้วย มือเปิดนะคะจะได้เป็นสีฟ้าสีเดียวกับตัวรถเลยนะ นุ่นลืมแจ้งไปอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับที่หูของกระจกมองข้างอันนี้จะมีในส่วนของไอ้นี่สัญญาณเตือนด้วยนะคะเป็นโหมด Blind Spot นั่นเองเนาะ ถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันหน่อยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรถสีฟ้านะคะหลังคาสีดำมีการจดลงเล่มไปที่เรียบร้อยนะคะว่าตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีฟ้าดำนั่นเองเนาะแล้วก็มีในส่วนของคิ้วที่สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยก็ตกแต่งเป็นสีดำเช่นเดียวกันเนาะ สำหรับ CHR เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาตรงที่มือเปิดประตูด้านหลังนะคะจะอยู่ด้านบนแบบนี้นั่นเองนะ ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะเป็นเบนซินล้วนนะคะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วด้วย ด้านบนหลังคานะคะมีในส่วนของครีบฉลามนะคะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะสีดำ ไฟเบรกดวงที่3เนาะ นะกระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มนะคะติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาแล้วด้วยนะคะที่ปัดน้ำฝนก็ใช้งานได้เป็นปกติสำหรับรุ่น CHR นะคะไฟท้ายนะคะในไฟเบรกเขาจะเป็นรูปตัว C สีแดงแบบนี้เลยแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นแบบหลอด LED ด้วยนะคะรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรนะคะโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนี่จะเป็นรุ่นของเขาโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับในส่วนของกล้องถอยนะคะติดตั้งจากโรงงานเลยนี่ตัวอักษรโครเมียมอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเขาเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะคะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้ถึง2จุดเลยอันนี้นุ่นบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเวลาเรานะคะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะเซ็นเซอร์เขาก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองเนาะ นุ่นเปิดให้ดูนะคะในส่วนของประตูด้านหลังของเขานะคะ นี่พื้นที่นะคะในการเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะมีถาดยางรองท้ายมาให้ด้วย ตัวเบาะห้องผู้โดยสารเนี่ยสามารถพับเอนนอนไปด้านหน้าได้นะคะจะทำให้มีพื้นที่เนี่ยในการเก็บของได้มากกว่าเดิม มาดูโครงสร้างกันหน่อยเนาะเห็นไหมคะว่าตัวน็อตก็เป็นสีฟ้าสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะโครงสร้างต่างๆนะคะเม็ดอาร์คเนี่ยทุกจุดอยู่ครบเลยอันนี้นะทางทอโต้ก็การันตีนะคะว่าตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะก็พาเดินดูรอบรถเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็ดูกันต่อนะคะในส่วนของออปชั่นรายละเอียดภายในกัน สำหรับภายในคันนี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบโทนสีดำทั้งหมดเลยเนาะเริ่มแต่ประตูด้านใน มือจับนะคะเห็นไหมเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะกระจกมองข้างพับหูไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีตัวล็อกกระจกนะคะแล้วก็ central lock นะนี่กระจกทั้ง4บานก็ปรับไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless แล้วก็ปุ่ม push start นั่นเองนะคะ สำหรับตัวพวงมาลัยเนาะเห็นไหมคะพวงมาลัยมีปุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้จะเป็นแบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดหรือว่าจะเป็นตัว cruise control นะคะ เดี๋ยวนุ่นเหยียบเบรกนะคะกดปุ่มสตาร์ทให้กับคุณลูกค้าได้ดูหน้าตาเรือนไมล์ของเขา คือเวลาสตาร์ทนะนุ่นบอกเลยว่าแบบเงียบมากๆเลยนะคะนี่เห็นไหม ตัวนี้นะคะเลขไมล์เนาะอยู่เพียงแค่ 39,619 กิโลนะคะซึ่งเป็นเลขไมล์ที่แบบน้อยมากๆนะคะ ใครได้ไปนุ่นบอกเลยว่าคุ้มมากเลยประหยัดจากป้ายแดงไปแบบหลายแสนเลยเนาะ มาต่อกันที่คอนโซลกลางอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงแล้วนะคะซึ่งเครื่องเสียงเนี่ยได้เป็นแบบจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะของเดิมของแท้จากโรงงานเลยนะคะนี่เห็นไหมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะก็จะเป็นจอแสดงผลนะคะของกล้องมองหลังซึ่งบอกเลยว่ามองเห็นชัดมากนะคะใครที่แบบว่าชอบมองกล้องถอยหรือว่ามองไม่ถนัดนะคะอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะ ส่วนตัวแอร์นะคะเนี่ยระบบแอร์อันนี้เป็นแบบ Dual Zone นะคะเป็นแบบแอร์ออโต้เนาะปรับอัตโนมัติเลยนะคะแต่ถ้าไม่ทันใจใช่ไหมคะคุณลูกค้าก็ปรับความแรงพัดลมนะควบคุมอุณหภูมิเองได้ด้วยเพราะว่าของเขาเป็นแบบแยกซ้ายขวาเนาะ นี่จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่เห็นไหมจับได้ค่อนข้างแบบกระชับมือแล้วเขาออกแบบมาเป็นในลักษณะเกียร์ถุงแบบนี้เลยส่วนเบรกมือนะคะนี่จะเป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วด้วย สำหรับโหมดตรงนี้นะคะโหมดการลื่นไถลนะคะนี่เห็นไหมแล้วก็มี EV โหมดด้วยนะ มาต่อกันในส่วนของตัวเบาะนะคะสำหรับเบาะนะก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนั่นเองนะคะนี่สำหรับคนขับนะคะก็จะเป็นแบบการปรับด้วยระบบไฟฟ้าเนาะตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังของเดิมของแท้จากโรงงานมีแอร์แบ็กให้นะคะจำนวน7ลูกเลยนะ ต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็ภายในสีดำเหมือนกันนะคะนี่เห็นไหมเบาะหนังเขาแบบรอยช้ำรอยทรุดคือน้อยมากๆนะคะตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะคะมีที่แบบดึงเบาะนะคะไว้พับได้ด้วยนะคือนั่ง3คนแบบชิลๆเลยเนาะด้านล่างก็มีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยภายในเขาแบบคุมโทนสีดำแบบดูโหมดสปอร์ตมากๆเลยนะคะแบบใหม่จริงๆนะใครที่แบบสนใจหารุ่นนี้สีนี้อยู่นุ่นบอกเลยว่ารีบมาจัดรีบมาจองกันเลยนะคะก่อนที่ตัวรถจะไปก่อนนะเพราะว่าสภาพเขาเนี่ยจะย้ำเลยว่าคือดีมากแล้วก็ออปชั่นรายละเอียดนะพวกโหมดความปลอดภัยคือแบบมีให้กับคุณลูกค้าได้เล่นค่อนข้างเยอะเลยเนาะ มาต่อกันในส่วนของเครื่องยนต์เนาะซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเบนซินสลับกับไฟฟ้านะคะเพราะว่าเป็นตัวไฮบริดนะอันนี้ก็คือตัวทางศูนย์เนี่ยเขารับประกันแบตเตอรี่นะให้ถึง10 ปีเลยนะคะก็อันนี้ก็คือใช้อีกยาวๆเลยหมดอีกทีก็คือปี 2018 หรือว่าปีอันนี้เขาผลิต 18 เนาะจด 19 ก็เท่ากับว่าจะหมดปี 2029 เลยรับประกันถึง10 ปีนะคะ สำหรับตัวน็อตก็เป็นสีเดิมเห็นไหมคะหัวน็อตไม่มีรอยถลอกเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนี่เห็นไหมคะเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คเนี่ยสภาพค่อนข้างดีสมบูรณ์เลยนะคะความใหม่ของตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาเห็นด้วยตานะการรีวิวที่นุ่นรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเนี่ยคือเป็นแบบรายละเอียดคร่าวๆนะคะก็อยากแนะนำนะคะให้เข้ามาดูรถตัวเองนะคะบริษัทก็เปิดทำการทุกวันเนาะหัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับสำหรับฝากระโปรงของแท้จากโรงงานมีสัญลักษณ์ Toyota นะคะปั๊มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงาน แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเห็นไหมคะสภาพดีมากนะไม่มีรอยขีดเลยเนาะนี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะสติกเกอร์มอกเนาะนี่แล้วก็ไล่มาเลยยันสติกเกอร์สีอยู่ครบเลยนะคะตัวโครงสร้างนะอันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะตัวโครงสร้างเดิมนะคะรับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักนะคะไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะก็ของตัวรถได้ทุกคันเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถครอบครัว5ที่นั่งสุดประหยัดน้ำมันนะคะกับ Toyota CHR นะคะรุ่น 1.8 MID Hybrid ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 575,000 บาท ได้เลขไมล์ 39,000 กิโลเท่านั้นเองสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 084 004 2099 นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วนะคะนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นเขาต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ